สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาแนะนำนะครับผมสินค้าการวางแผนการเงินนะครับผมแบบ Universal Life นะครับประกันควบการลงทุนนะครับเป็นการออมแบบอนาคตนี้นะครับอนาคตอันใกล้เนี่ยนะครับตอนนี้ก็เริ่มค่อยๆทยอยเข้ามาแล้วนะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรครับผมเกิดจากความไม่แน่นอนหรือการไม่สามารถคาดการณ์ได้อนาคตว่าอนาคตอีก5ปี10ปีจะเป็นยังไงนะครับผมโดยที่การออมนะครับมี2ส่วนด้วยกันนะครับคือส่วนของบริษัทนะครับผมบริษัทประกันนะครับอีกส่วนหนึ่งส่วนของลูกค้านะครับส่วนของบริษัทคืออะไรครับผมก็เนื่องจากว่าบริษัทนะครับไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้ว่าอนาคตการออมนะครับผมจะให้ดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับจะให้กับลูกค้าเท่าไหร่ผลประกอบการจะเป็นยังไงนะครับการกะเกณฑ์มันจะยากกว่าสมัยก่อนนะครับผมส่วนฝั่งลูกค้าครับผมฝั่งลูกค้าคือไงครับก็ไม่แน่ใจว่ารายได้จะเสถียรแบบนี้ไหมจะมีการเพิ่มทุกปีไหมนะครับผมจะมีการควบรวมองค์กรหรือว่าแผนกจะโดนยุบไหมหรือความมั่นคงของบริษัทการเปลี่ยนแปลงของการทำงานรวมถึงสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนนะครับ เคยได้ยินคำพูดนี้ไหมครับสิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือความไม่แน่นอนนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับผมสินค้านะครับผมประกันควบการลงทุนนะครับก็เลยเกิดขึ้นมาครับ ข้อดีคือไงครับ keyword ครับในเรื่องของคำว่ายืดหยุ่นนะครับผมดูทีละบรรทัดเลยแล้วกันนะครับผมอันแรกครับคือการออมครับสามารถออมมากกว่าเดิมก็ได้ออมน้อยกว่าเดิมก็ได้นะครับอันนี้ผมเขียนเครื่องหมายดาวไว้นะครับเดี๋ยวดูในคลิปอื่นอีกทีนึงหรือถามพี่เล็กอีกทีนึงนะครับก็คือว่าไม่จำเป็นต้องออมเท่ากันทุกปีปีนี้นะครับเกิดเงินเดือนเยอะนะครับก็ออมมากหน่อยนะครับปีนี้นะครับรายได้น้อยหน่อยก็ออมลดลงมาหน่อยก็ได้นะครับผมและสามารถถอนได้ระหว่างทางด้วยนะครับผมและเกิดเหตุจำเป็นนะครับหยุดการออมได้ช่วงระยะเวลาด้วยนะครับผมสังเกตได้ครับผมบอกเลยว่าเป็นเครื่องหมายดาวนะครับผมสรุปง่ายๆนะครับเหมือนสมุดกองทุนนั่นเองนะครับว่าปีนี้เราจะออมเยอะออมน้อยนะครับปีนี้เราอยากจะถอนมาใช้บ้างนะครับประมาณนั้นนะครับผมแต่นี้อันนี้มีเงื่อนไขอีกนิดหน่อยนะครับผมลองถามพี่เลี้ยงดูแล้วกันนะครับเรามาดูตัวอย่างกันเลยก็แล้วกัน ตัวอย่างที่1นะครับปกตินะครับจะแสดงให้เป็นตารางแล้วกันนะครับแต่นี่จากเป็นคลิปสั้นนะครับผมขออนุญาตทำเป็นไทม์ไลน์ก็แล้วกันนะครับผมอันนี้นะครับว่า ออม7ปีนะครับผมสามารถลดหย่อนภาษีได้ถึงอายุ60เลยนะครับผมอันนี้หลักการคล้ายๆ LTF สมัยก่อนนะครับดูจากภาพนะครับตัวอย่างลูกค้าอายุ23ปีนะครับออม7ปีปีละ 100,000 บาทนะครับรวมเงินต้นทั้งหมด 700,000 บาทนะครับหลังจากนั้นก็ถอน 100,000 แล้วก็มาออม 100,000 ถอน 100,000 แล้วก็มาออม 100,000 นะครับผมจนเงินสุดท้ายนะครับจากเงินต้น 700,000 นะครับก็ไปยก10ก็เป็น 1,300,000 บาทนะครับผมจากเงินการออมเพียงแค่ 700,000 บาทเท่านั้นเองแต่เราได้ลดหย่อนภาษีนะครับทั้งหมดตั้งแต่23จนถึงอายุ60นะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับตัวเลขนะครับคือผลตอบแทนนะครับผมตลอดเฉลี่ยนะครับผมที่ 3% นะครับรายละเอียดถามพี่ได้ดูอีกทีนึงครับ ตัวอย่างที่2ครับเน้นความคุ้มครองนะครับสมมุติลูกค้าบอกว่าฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะมีรายได้นะครับจะไปตลอด20ปีไหมนะครับคุ้มครองเรื่องลูกนะครับผมอยากคุ้มครอง1ล้านบาทนั่นเองนะครับลูกค้าอายุ37ปีนะครับผมเลยบอกว่าเอางี้ไหมครับพี่สมมุติไม่รู้นะถ้า10ปียังพอไหวไหมเขาบอกอ๋อพอไหวครับเพราะว่าเขาก็พอมีเงินออมอยู่เหมือนกันนะครับปีละแค่ 14,000 เท่านั้นเอง10ปีนะครับ 140,000 นะครับมีอะไรขึ้นมาครอบครัวได้1ล้านบาทนะครับครบสัญญานะครับผมแน่นอนนะครับคุ้มครองเยอะนะครับครบสัญญาเหลือ 40,000 บาทนะครับปีละออมไป 140,000 ครับ คืนมา 40,000 ครับเฉลี่ยแล้วนะครับผมก็ค่าความคุ้มครองคือ 100,000 บาทหาร 20 ปีก็ตกปีละ 5,000 บาทนะครับผมแลกกับความคุ้มครองทุกวินาทีให้กับลูกนะครับผม1 ล้านบาทนั่นเองนะครับผมรายละเอียดนะครับลองถามพี่เลี้ยงดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับ อีกตัวนะครับเรื่องของประกันบำนาญนะครับแน่นอนนะครับตัวเลขสวยหรูนะครับผมอายุ 41 นะครับผมด้านบนนะครับออมถึงอายุ 59 ปีละ 100,000 บาทนะครับผมหลังจากอายุ 61 จนถึง 80 นะครับได้ปีละ 150,000 20 ปีนะครับผมฟังแบบนี้คนส่วนใหญ่ก็สนใจอยากได้นะครับอุปสรรคความกังวลนะครับกังวลคือความไม่แน่นอนนั่นเองครับก็กลับมาที่เรื่องเดิมครับกลัวจะรายได้ไม่สม่ำเสมออีก 20 ปีไม่แน่ใจอาจจะต้องออกจากไม่ใช่ออกจากงานหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับผมก็เหมือนเดิมครับแก้ปัญหาเดิมได้ครับก็เพิ่มลดการออมได้ถอนได้ระหว่างทางหยุดได้ระหว่างทางนั่นเองนะครับแต่บอกก่อนนะครับถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเงินปลายทางบำนาญก็อาจจะได้น้อยลงนะครับแต่เราก็ดีกว่าเราไม่ได้เริ่มออมเลยนะครับ ส่วนคุณสมบัตินะครับผมในการเป็นตัวแทนที่จะขาย Universal Life ได้นะครับผมข้อดีเลยครับไม่ต้องสอบนะครับทำแค่ 3 ข้อเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวผมฝากลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้ขอเพียงเท่านี้ครับผมขอให้ทีมงานนะครับผมหรือเพื่อนร่วมงานที่ดูคลิปนี้นะครับผมมีเครื่องมือ UL นะครับประกันควบการลงทุนสำเร็จนะครับเพื่อการยืดหยุ่นนะครับในการออมให้ลูกค้าสำเร็จนั่นเองครับสวัสดีครับ